แมตช์นี้ต้องห้ามพลาดกับกิจกรรมเชียร์หงส์ในศึกยูโรป้าลีกลุ้นรับ gift set ลิเวอร์พูลลิขสิทธิ์แท้ติดตามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับ <laughs> สูญพันธุ์หมดเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมจากอังกฤษแบบนี้มีแนวโน้มชัดเจนมากนะฮะว่าอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีกไม่น่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าละแต่อาจจะมีช่องที่ว่าลิเวอร์พูลกลับมาเป็นแชมป์ยูโรปาแล้วก็วิลล่าเป็นแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่มันเกิดขึ้นยากละนะฮะน้องไก่ของแม่แมวสะเทือนด้วยเลยนะฮะการตกรอบของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็การตกรอบของอาร์เซนอลก็ต้องถือว่าเป็นคืนที่พังพินาศนะฮะของทีมจากเมืองผู้ดีนะแต่ว่าน้าแมวก็ต้องยกเครดิตให้กับบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็เรอัลมาดริดทั้ง2ทีมนี้ในรอบ8ทีมทั้ง2นัดถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะพี่เสือนี่ทำให้อาร์เซนอลนี่กะกระอ่วนเนี่ยนัดแรกนะฮะพอกลับมาที่เยอรมันก็เต็มไปด้วยแท็กติกนะการตัดเกมนะฮะแล้วก็โดยรวมพี่เสือทำได้ดีกว่ามีอาร์เซนอลเนี่ยจะดีขึ้นมาเป็นช่วงๆก่อนที่จะเจอประตูของโจชัวคิมมิชลูกนั้นนะฮะก็ถือว่าสำคัญสุดยอดเลยครับประตูเดียวก็เพียงพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ แฮร์รี่เคนบอกกูก็มีเหมือนกันนะฮะสิ่งเดียวครับที่ save ซีซั่นนี้ของพี่เสือได้ครับก็คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะน้องแมวเอาใจช่วยพี่เสือเป็นพิเศษเลยครับเพราะมีแฮร์รี่เคนอยู่อาร์เซนอลนี่ก็ช็อก2นัดติดเลยการแพ้วิลล่าในบ้านตัวเองการแพ้บาเยิร์นมิวนิกตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะสิ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าปัญหาเดิมยังไม่ได้รับการแก้ไขครับก็คือกองหน้าตัวเป้านะฮะเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้ถ้าไม่ซื้อนี่ถือว่าน่าผิดหวังมากนะแล้วถ้าซื้อจะเป็นใครจะเป็นอีวานโทนี่หรือเปล่านะฮะโทนี่ก็ต้องเอานะฮะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าฮาแวร์ตนี่ไม่ใช่ละบอลฉับฉวยนะฮะกาเบรียลเชซุสยิ่งเละเทะเลยยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นกองหน้าตัวเป้าคือสิ่งที่จำเป็นนะฮะสำหรับอาร์เซนอลแต่การตกรอบของอาร์เซนอลแมนซิตี้มันไม่ใช่แค่สเปอร์ทีมเดียวที่เดือดร้อนแต่แปลว่าลิเวอร์พูลก็เดือดร้อนนะเพราะตอนแรกแฟนๆหงแดงนะพวกที่หวัง มึงเข้าไปเจอกันเองรอบรองนะมีอีก2แมตช์นี่กลายเป็นว่า2แมตช์นี้หายไปเลยนะฮะก็เครดิตก็ต้องยกให้ราชันชุดขาวนะไม่รู้เป็นไรพอถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาจะเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง2ระดับเลยนะฮะนี่ฮะทำไมถึงเป็นแชมป์ยุโรป14 สมัยนะแล้วพี่แจ้นี่ถูกโฉลกกับแชมเปี้ยนลีกมากนะฝีมือพี่แจ้เป็นไงฮะกูเล่นเกมรับแม่งเลยดื้อๆนะฮะแมนซิตี้โอเคเจาะลูกตีเสมอได้จากการยิงของเดอะบอยลูกนั้นยากนะเดอะบอยยิงอย่างยอดเยี่ยมแต่ลูกที่ง่ายกว่าเดอะบอยดันยิงไม่เข้านะฮะก็เลยต้องไปต่อเวลาแล้วยิงจุดโทษนะจุดเปลี่ยนแน่นอนครับแบรนโดซิวาคงคิดไม่ถึงนะฮะว่าลูนินแม่งจะไม่ไปไหนเลยยืนอยู่เฉยๆนะแมวว่าซิวาเขินนะลูกนั้น กูจะยิงปาเนนก้าซะหน่อยมึงไม่ไปไหนแม่งรับสบายๆถ้าเป็นน้าแมวจะมองพื้นก่อนเลยเอ๊ะตรงไหนมีช่องมีดินแตกระแหงแม่งกูจะมุดหนีเลยเป็นขอมดำดินหนีเลยไม่อยากจะยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะแล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้นี่ขนาดลูก้าโมดริชเขายิงจุดโทษไม่เข้าก่อน ลูกยิงของแบร์นาร์โดซิลวานี่ทำให้หลายๆคนลืมไปเลยว่ามาเตโอโควาซิชก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันนะฮะเอานะมันก็ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างนะครับนั่นก็หมายความว่า4ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นดอร์ทมุนด์เจอเปแอสเชนะครับแล้วก็มาดริดเจอบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ใครเป็นแชมป์ได้ทั้งหมดเลยนะฮะแน่นอนครับมาดริดเป็นตัวเต็งฮะ11-8นะฮะบาเยิร์นกับเปแอสเชเท่ากันนะ 11-4 แล้วโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ 8-1 คืนนี้นะแมวเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะอตาลันต้านะเพราะนัดที่แล้วมันมีข้อเสียหลายอย่างเลยก็คงจะได้รับการแก้ไขจะบุกชนะอตาลันต้าแต่ไม่น่าจะพอที่เข้ารอบนะ เพราะว่า 3-0 นี่มันเยอะไปนะฮะและนั่นแมวเชื่อว่าเลเวอร์ยังดีพอที่จะย้ำแค้นเวสต์แฮมได้นี่ได้แชมป์บุนเดสลีกามาเพราะเวสต์แฮมนี่โบเว่นก็ยังไม่ฟิตแม้ว่าจะกลับมาสอบแล้วปาเกต้าติดโทษแบนนี่ตายเลยฮะไปบุกเข้าใส่สุ่มสี่สุ่มห้าโดนแน่นะวิลล่าน่าจะไม่แพ้ลิวนะฮะกระดูกแข็งกว่าเอเมรี่ก็ทำทีมในเวทียุโรปดีด้วยนะฮะนี่คือทัศนะของน้าแมวในคืนนี้ฮะสำหรับยูโรปาลีกและยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับผม